โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาต่อกันเลยนะฮะกับ Cube World นะครับเดี๋ยวผมอธิบายอะไรนิดหน่อยครับ เกมนี้ มันอยู่ในช่วงของ Alpha เพราะว่าทำให้ตัวเกมนั้นยังไม่เสถียรสักเท่าไหร่นะ อาจจะมีบั๊กอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนในเรื่องของ Multiplayer นี่คือถ้าใครอยากจะเล่นกับเพื่อนนี่ต้องแลนกันอย่างเดียว แลนกันอย่างเดียวนี่คือเครื่องนี้ติดกันสายแลนต่อกันนะฮะ
ไทเกอร์
ใช่ไหมฮะ
ไทเกอร์
เอ้าเอ็มเอาทำไมตอนนี้ M เป็น V แล้วล่ะครับ
เดี๋ยวผมมาลองเล่นเฉยๆ
<laughs>
ไทเกอร์ไท
แต่ it's nothing special ครับ
เกอร์
ตอนนี้เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ เพราะเมืองมันกว้างกว้างใหญ่มากนะฮะ ก็ไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยว <laughs> ไอหมีควาย โอ้เจอหมีควายด้วยอ๋อไม่ใช่ โอ้โหมันควิด มันกระทิงนี่หวะโอ้เก็บเวลเก็บเวลก่อน เก็บเวลก่อนอ้า
ตอนนี้ลุงอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่เมือง Land of Liculon ครับ ชื่อเมืองมัน
แรงออก
รู้สึกว่าโดนไอกระทิงควิดอยู่ฮะ โอ้โอ้อีกทีเดียวผมตายแล้ว ปีนก่อนปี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 นโอ้
ผมจะอยู่คงที่
กระทิงกระทิงกระทิงมันกลัวครับ มันชนต้นไม้ไม่ได้หรอก <laughs> เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
นั่งแล้วเพิ่มเลือดเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ก็ลองนั่งดูนะฮะ ถ้าพักผ่อนมันก็เพิ่มครับ ตอนนี้ผมโดนกระทิงควิดอยู่ฮะ ตอนนี้
ผมสู้ต่อไปลุงเล่นสายอะไรเนี่ย
ผมเล่น Ranger นักธนูครับ
ไอ้ยะ
ผมเป็นเอล
ผมเป็นก็อดซิลล่า
มันตามอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้
มันควิดลอยเลย โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีมิดด้วย มีมิดด้วย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย เรียก assassin ไปแล้ว Sonic Bow ใส่เลย โอ้ย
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 ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยทุกคน เฮ้ย พวก orc มาช่วยฮะ orc orc มี orc อยู่ฮะ ช่วย orc หน่อย ช่วย orc ก่อน ช่วย orc ก่อนนะ เราต้องฆ่าช่วย orc ครับ อ๋อ orc orc ช่วยพวกเราแล้วฮะ orc
ตายแล้ว
โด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 พวก orc โอ้โห ผมมี orc เอาเฮ้ย เป็นเศษผงเลย พี่ เอาไม่ใช่ orc เลยมันเป็น lizard พี่กินเลือดดิพี่ โอ้วีวีทำไมวีโอ้วีตายต่อหน้าต่อตา บอกให้ว่าบอสกระทิงอย่าไปเล่นกับมันครับ มันขวิดจนบินเลยฮะ ตอนนี้มันยังตามหาผมอยู่มั้งเนี่ย ผมเจอบอสกระทิงแล้ว เดี๋ยวผมดู map กันฮะว่า ถ้าเกิดโดนตอนนี้ผมดู map แล้วว่า โอ้โห มันสามารถเดินตอนที่ map ไอ้นี่ได้ด้วยครับ เฮ้ย แคมป์ไฟฮะ เจอแคมป์แล้วครับ ที่แคมป์นี้สามารถ craft หรือว่านอนได้นะฮะ sleep อ๋อ sleep เพิ่มเลือดครับ โอเค sleep ได้ examinate HP receive pineapple เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
ผมต่อยหมูเนี่ยเกีย
โอ้ตกใจฮะ ตกใจเลย เฮ้ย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 อ๋อกระทิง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  กระทิงมันยังตามไม่เลิกเลย โอ้อย่าไปเล่นกับกระทิงครับ why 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 นี่มันกระทิงนี่วะเอ้ย
เอาละเพลงแล้วลุง
<laughs> ทำไมวีไม่พูดเลยฮะหมูน้อย
<laughs> ช่วงนี้ผมกำลังงงๆอยู่
ดูของกันนะผมดูของกันนะตอนนี้ดูของไม่ได้ครับสถานการณ์ต่อสู้ ยังดูของไม่ได้
โอ้ช่วยด้วย
ใจเย็นๆฮะวีตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนครับ
ผมเล่นเกมนี้ผมจะเป็นนักวิ่งนะครับ
อุ้ยอ๋อ พี่ เอ้ยอะไรเนี่ย insect guard การ์ดป้องกันมันเป็นแมลงครับ insect แปลว่าแมลง
สู้
โอ้โหเฮ้ย ถ้าผมตายผมเกิดใหม่ดีกว่ายอมตายดีกว่าลุมเลยลุมเลยเนี่ยเท่านี้แหละ revive เย้อ๋อตรงนี้เป็นจุดเกิดนะฮะตรงนี้เป็นจุดเกิดครับรูปปั้น there is nothing แล้วตอนนี้ อย่างที่บอกครับ เฮ้ยวูบวูบวูบ
พึ่ง
โอ้
ไม่พึ่งไม่
เฮ้ย
ไม่นะพึ่ง
เราต้องเอ้ยชุบปุ๊บ
วิเจอเต็นท์แล้ว
โอ้โหเฮ้ย
เต็นท์
โอ้มานาไม่มี อ๋อเอาเผลอไปยิงเลยเนี่ย ต้องขึ้นต้นไม้ยิงครับไม่งั้นตายสถานเดียวครับ ไอ้พวกนี้มันต้องเล่นอย่างนี้เอ้ยชุบปุ๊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 บนี่อ่ะอ๋อตก เฮ้ยเยอะเยอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไม่โดนเลย
เผาน้องกบ
เฮ้ยเฮ้ยคุยตรงนี้ก่อน วาร์ปทันเฮ้ย วาร์ปมาได้เว้ยเฮ้ย ซูมได้ไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ยวีฮะถามกูรูเอ็มหน่อยว่า
ครับ
ไอเมืองบ้านชาวบ้านมันอยู่ไหนกัน
เออเมืองชาวบ้านอยู่ตรงไหนวะมัน
โอ้โหเฮ้ยหมัดโอ้โหเฮ้ยเจอนักหมัดนักมวย
กด M ให้หน่อย
โอ้เจอนักมวยเจอนักมวยโอ้เจอนักมวยตายตายตาย
ก็ให้กด M แล้วดูแมปอ่ะมันจะมีรูปบ้านอยู่อะลองไปหาดู
เออ ครับ อ๋อแล้วมันช่วยอะไรได้บ้างฮะต้องถามเอ็ม
มันจะเป็นไอคอนบ้านรออยู่อ่ะไม่รู้เหมือนกัน
ไอคอนบ้านเหรอฮะ
ไอคอนบ้านใช่ป่ะเอ็ม ใช่
เห็นเป็นเหมือนกับว่า ในแผนที่เท่านั้นหรือว่ายังไงฮะ
ในแผนที่
เหรอครับอ๋อเดี๋ยวนะ
เยอะ
รู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ตอนนี้คือห้ามไปแหยมกับกระทิงนั่นเองนะฮะ ขอเพชร
ห้ามแย้มกับทุกตัว
ก็เป็นคำที่ดีครับ
อย่าแหยม
F ฮะเปิดไฟได้ครับ G Special Item ไม่มีครับ Skill เราต้องรอ level up ครับถึงจะอัพได้นะ Skill Crafting ก็ นะ Request Campfire ต้องการ Campfire ครับ แล้วก็กดตัว V Toggle Map Toggle HP เดี๋ยวผมต้องดูอีกรอบนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลา โอเคครับ ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลยฮะ Use ability โอเคฮะ ตัวนั้น แหยมห้ามแหยมตัวอะไรเด็ดขาดเลย power damage critical บวก1/3
โอ้ย
ไปได้ของเมดมาเฉยเลย เฮ้ย โอ้โห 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 โอ้ตายตายตาย โอ้โห โอ้โอ้ เขาสอนว่าเกมนี้อย่าไปแหยงกับตัวอะไรเลยดีกว่า อย่างที่คุณวีพูดครับ
ทุกตัวครับ
ทุกตัวฮะ อย่าลิอาจได้แหยมนั่นพี่บึ้ม ผมเห็นโกเลมครับ โกเลม ฮัลโหล ฮัลโหล เกมนี้ก็นะฮะ มันก็ generate map โอ้โห ออกกี้ โอ้โห ดูหน้าตามัน ดูหน้าตามัน
ตายแล้ว
มันไล่นะ มันไล่นะ มันดูมันไล่ด้วยนะ อุ้ยปีนแล้ว โอ้ปีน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  เอาสิ เอาสิ โอ้โห มัน miss speed อ๋อ พระเจ้าช่วย แคมป์ไฟ ครับ
ไม่ช่วยเหรอช่วยฉันหน่อย
อุ้ยเอ้ยจุบพี่ เฮ้ย โอ้โห ผมเปลี่ยนเป็น mage ดีไหมเนี่ย เป็นสาย mage ดีกว่าเยอะ โอ้โห กินกับข้าวก่อน
โอ้มีชาร์จยิงด้วยบ้าบอ
กินกับข้าวก่อนพี่ให้ผมกินข้าวก่อน กับข้าวไม่ต้องกลไม่ต้องกินกันแล้วล่ะฮะ
อิ่มแล้วครับ
งานนี้ เดี๋ยวผมปิดพัดลมก่อนครับ
โอ้ ยอยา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 
ไปเปิดแอร์แล้วเปิดพัดลมมันในนี่ คุณวีเล่นเป็นอาชีพอะไรครับคุณวี
นี่ดาบคู่อ่ะ
เฮ้ย มีดาบคู่ด้วยเหรอ
นี่แต่ผมเป็นเล่นสายสนับมืออะ
เดี๋ยวรอ multiplayer ได้นะ เดี๋ยวคุณค่อยว่ากัน ไม่ช่วยเก็บเวล รู้สึกว่าการผจญภัยครั้งนี้ เฮ้ยอะ doggy doggy ฮัลโหล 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 หุยน่ารักอ่ะ เรียกมันได้ปะ
มี
คอเพชร คอเพชร
แต่กดเมาส์หนึ่งกดเมาส์หนึ่งเรียก
บ้า มันยิง หมามันกัดผมตายสิทั้งนั้นน่ะ กระดูกมีไหมเนี่ยไม่มีเลยต้องไปยิงตัวกระดูก
โอ้ยผมโดนไล่อีกแล้ว
ต้องตามเส้นทางทางเดินไปครับ เผื่อจะเจอบางอย่าง คือคุณผู้ชมไม่ต้องอันนี้ไปนะครับ เพราะผมเพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยนะฮะ อาจจะมีลิมึนงงกันหน่อย
ว่าไงโกโก้
ตรงนี้เป็นแคมป์ไฟครับ เจอแต่แคมป์ไฟบอกเอ็มดิ
เจอแต่แคมป์ไฟอ่ะเอ็ม เอ็มเขาบอกว่าอืม
เหรอ
อืม
ทำซุปกินแล้วงานนี้
ไปแล้วคาบของเลยดิ
ก็คราฟแค่อาหารเนี่ยแค่ซุปเนี่ยได้แค่ซุป เฮ้ย เจอ terrier เอ้ยนี่ผมต้องเดินต่อไปเรื่อยๆครับ มันไม่มีสิ้นสุดนะครับ เฮ้ย วัว นั่นใช่ไหม นั่นคือวัว เฮ้ย นี่ไง ในแผนที่มันมีเจอรูปดาบบอกเอ็มดิ
เจอลูกดาบควายเอ็ม
เออ
ลุงพีบอกเขาเจอ
มันคืออะไร
map ที่มันเป็นรูปบารูป
บอกเดินเดินเข้าไปดูดินั่นน่ะรูปบ้านอ่ะเห็นปะ
อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว รูปบ้านแล้ว เป็นรูปบ้าน เป็นรูปตึก เรียงกันสาม
เดินดิก็ไม่เคยเดินเหมือนกันอ่ะ
เอ็มยังไม่เคยไปเดินเลยลองต้องลองไปอ่ะ
งั้นก็เดินเราก็เดินไปเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ต้องลองไป เพราะว่าเราไม่รู้อีโนอีเน่เลยครับ เจอตัวนี้ ตัวนี้อย่าได้แหยม ตัวนี้อย่าได้แหยม โอ้ ปากเป็นธนูฮะตัวนี้ เก็บเลยครับ พึ่งเหรอฮะพึ่งรู้ว่ารักเธอ เฮ้ยพึ่งยัง เอ้ย เอ้ย เอ้ยอ๋อยิงพวกนี้จะได้ MP เหรอฮะอ๋อตัวเกมโหดดี อะไรล่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาเล่นเป็นแล้วเริ่มเล่นเป็นระดับเริ่มเล่นเป็นระดับหนึ่งแล้ว เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ตาย เรียบร้อยมาเกิดที่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ตรงไปยาวเลย
ที่นอน
หมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะฮะหมู่บ้าน
ที่นอน
โอเคครับต้องเดินไปยาวไกลพอสมควรครับ
ตาย
อย่างโชคดีหน่อยฮะไม่เหมือน Ragnarok สมัยก่อนครับถ้าเกมนี้เหมือน Ragnarok นะฮะตายเลยนะฮะ ตายที
เอามือ
EXP ลดเนี่ยเวลยังไม่เวล2เลยฮะ เฮ้ยเอ้ยพี่บึ้มพี่ออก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  พี่ออกพี่ออก พี่ออกเหรอพี่ออก
ฮอกกี้ฮอกกี้ฮอกกี้
อะไรพี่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  นั่นไงพี่เฮ้ยได้ชุดใหม่ฮะได้ชุดใหม่เฮ้ยเจอพวกออกโดยไม่ได้ตั้งใจเว้ยได้ชุดเลยเว้ย อ๋อเกมนี้มันแล้วฮะเริ่มมันแล้วครับ
ก็เรียบ
ใส่โลกโอ้โหดูมันอาชีพเอาอาชีพไหมผมใส่
อ๋อ
ไม่ได้นะครับอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ยใครนั่นน่ะใครเนาะเอลพวกเดียวกันนี่
ไป
แต่สีทำไมสีแดงเนี่ยเอล
ผมเจอแมงผมเจอหมู
F I am your friend No not โอ้โหมันไม่ friend เว้ยมันเป็นกรงเล็บหมัดเทวดา
เอล เอลช่วยผมด้วยโอ้ยอย่ายิงหนูอย่ายิงโอ้ยยิงอย่าอย่า
มันเป็นหมัดกรงเล็บเทวดาฮะตัวนี้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ
ไล่สิ
นี่ไง โอ้โหกินก่อนฮะเกือบตายเกือบตาย
ไอ้โดนผู้หญิงไล่เหรอ
อืมโอ้ยดูผู้ชายก็มีผู้ชาย
ฟันมันเลย
นี่เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวผมโดนเอลไล่ฟันครับ
เกิดอะไรขึ้นครับพวกคุณ โอ้ยพอ เหรอ
เนี่ย
อันไหนชื่อแดงๆอ่ะคุณไม่ต้องห่วงหรอกพวกร้ายหมดอะ
ไปหามัน
ไม้พวกแล้ว
โอ
เราต้อง
้
โอ้
หาเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับเนี่ยไม่งั้นคือตอนนี้เราได้แค่
ย โอเลมเคียโอ้ย
โอ้ เฮ้ยโครมิงลุยได้อยู่
โอ้ยผมโดนโกเลมไล่หวดโอ้ยช่วยด้วย
โครมิงลุยได้อยู่ฮะ
โอ้ยนาทีมีพี่หมีตาย
อะไรล่ะเฮ้ย
ไล่ใครเนี่ยฮะ
ไล่เขาตัวเดียว
เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาช่วยมีคนมาช่วยเฮ้ย human มาช่วยเว้ย human human พวกดี เฮ้ย human
อย่า
I have a new pet it's slime I love it
มึงไล่จับเนี่ย
เฮ้ยได้พวกมาเฮ้ยโอ้โห I got a friendly I got a friendly ฉันได้เพื่อนร่วมทาง
ไม่น่าสวนเลย
เออสวนแล้วก็วิ่ง
Have you found a red rover you should visit
โอ้ยวิ่งเร็วนะ
Red rover you should visit identify
เร็วเกินบางทีอะ
อ้าวเฮ้ยนึกว่าได้เพื่อนร่วมทางซะอีกโถ่เอ้ย ครับไม่ได้ครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปพี่
อ๋อ
ผมจะไปเมือง เลนโรเวอร์พี่อะไรอ่ะจริงๆ
ไม
ไปทางไหนพี่
ไม
Follow him. We will find another place that's good. Have you found a leftover? อ๋อเจอ city แล้วฮะ ไปพี่พี่พี่ขอบคุณมากพี่ ในที่สุดเราก็เจอ city
ผมยังไม่เจอ
<laughs>
เฮ้ยผมอีกนิดเดียวใกล้จะถึงความเป็นจริง
มันต้องข้ามเขาหิมาลัยไปครับ คุณวีฮะ คุณกดแผนที่อ่ะ แล้วคุณก็ดูดิ อันไหนที่มันโผล่มาเป็นแหลมๆอ่ะ
นั่นแหละผมเห็นแล้วผมกำลังเดินตรงไปอยู่
เนี่ยผมฝ่า เฮ้ยอ๋อเอออีออกจำได้ จำวีรกรรมมันไว้ได้ ในที่สุด we are alive ตัวไหนบิน โอ้ ตกจากที่สูง มึนเลยครับ เฮ้ย นี่มันหุ่นไล่กา sheep มีแกะด้วย โอ้โห ลูคารอน city ลูคารอน เรามาถึงเมืองแล้วครับ Finally เราไปรับ quest ก่อนฮะ ว่า quest นี่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมดูกันครับ
ไม่ไม่ไม่ไออาชีพเดียวกันข้าสู้จนตาย
โอ้โห
โอ้ยมันมีโดดฟันด้วย
ใส่อะไรไม่ได้เลยฮะ รู้สึกว่าได้ของโลกอย่างเดียว
เอ็มอาชีพเขามันโดดได้ด้วยเหรอโดดฟันได้ด้วย
อ้าว ก็ลองดูสิฮะ Open ครับ เปิดหน่อยประตู เปิดออกดูว่าใครมา
โอ้ยโอ้ย
This is special. There's nothing.
ทางบ้านดิหนีไปทาง บ้านทางบ้าน
Sit down, sit down.
ดี
ขึ้นไปนอนบ้านมันได้ไหมเนี่ย เปิดไฟครับ อ๋อ นอนได้ฮะ เฮ้ย
เพื่อเราสู้
คุยหน่อย Are you looking for weapons? You should visit the weapon shop. คุณกำลังหา weapon โอ้โห
ผมถึงบ้านแล้ว city
บ้านอะไรไม่สนใจฮะ
เติม city
นอน <laughs> นอนอย่างเดียวครับ ตอนนี้เราต้องลงไปด้านล่างแล้ว เพราะว่าเพื่อที่จะไปหา
อย่า
อย่าโลภอย่าเพิ่งโลภตอนนี้อย่าเพิ่งโลภ
ร้าน weapon นะ เกิดอะไรขึ้นครับคุณวี
ผมโดนไล่ฟันอยู่อ้าว
ผมหาร้านปืนอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมไป activate ไอ้เมืองนี้ก่อนจะได้เกิดมา There is nothing special.
วิ่งไปด้วยกินเลือดไปด้วย
กดวิ่งกลับตีมันวิ่งกลับ